The Finals ยากเกินไปสำหรับสมองคนเล่น Call of Duty shroud กล่าว อดีตนักแข่ง pro player ซี เอส จี โอ อย่าง shroud ได้กล่าวขณะไลฟ์สตรีมเกม The Finals ว่า
A lot of people don't understand this game. Like they're they're it's too much for the C O D brain, I think, which is fine. They just need some time. You know, the game's still new.
โดยคลิปนี้เองก็ได้ตกเป็นที่พูดถึงใน Reddit และคนส่วนใหญ่ก็ค่อนข้างเห็นด้วย เนื่องจากเกม Call of Duty ค่อนข้างเน้นการยิงเป็นหลัก ไม่ได้มีสกิลตัวละคร ทั้งรูปแบบการเล่นก็ไม่ได้เป็น เอฟ พี เอส Tactical อย่าง ซี เอส จี โอ และด้วยความง่ายในการเล่นของ Call of Duty นี่แหละ ที่น่าจะทำให้เกมนี้มีจำนวนชั่วโมงการดูไลฟ์สตรีมเป็นอันดับ สาม ของเกมแนว เอฟ พี เอส เลย ส่วนตัวที่เคยเล่น Call of Duty Warzone ก็ค่อนข้างเห็นด้วยนะ เพราะ The Finals นอกจากสกิลตัวละครแล้ว สิ่งแวดล้อมภายในเกมที่พังได้นี่แหละ ที่ทำให้สามารถพลิกแพลงการเล่นได้เยอะมาก ในขณะที่ Call of Duty Warzone ค่อนข้างเน้นการยิงเป็น Run and Gun มากกว่า แล้วคนที่ดูถึงตอนนี้ล่ะ มีความเห็นอย่างไรก็ลองแชร์กันได้นะ